เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะ วันนี้ก็อยู่กันช่อง Bai Identity เช่นเคย ซึ่งในวันนี้นะเราจะมาทำการเล่น skin SS ทั้งหมด 3 skin ที่มีอยู่ในเกมในตอนนี้นะ นั่นก็คือ skin รูปภาพที่เหลือแห่งความหวังของแมรี่ ทูตแห่งยอร์คโซทอสของนักบวชหญิงนะ แล้วก็ความฝันของมูเนโมสเน่ของนักปรุงน้ำหอมนั่นเอง โอ้โหบอกเลยว่าแต่ละชื่อนี้ยาวมากจำได้ก็คือฟลุกสุดๆนะ ก็อยากจะบอกไว้ล่วงหน้านะว่าแต่ละ skin เนี่ยดิฉันใช้การพากทับไปอีกหนึ่งทีนะ เพราะว่าตอนนั้นอัดในเกมไม่ได้หูฟังยังไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ ก็งั้นถ้าเข้าใจตรงกันแล้วก็ขออนุญาตให้ทุกคนเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะว่า3 skin นี้นั้นหลังจากปรับภาพสูงแล้วจะสวยขนาดไหนกันเชียว ไปจ้ะ let's go จ้า โอเค เริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยกับ map โรงพยาบาลพระหฤทัยกับ skin แรกแมรี่ SS main ของดิฉันเองนะ ตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าเริ่มเกมมาก็มีอาการกระตุกหน่อยๆเนาะเพราะว่าอยากจะสารภาพว่าคลิปก่อนหน้านั้นและอีกหลายๆคลิปที่ผ่านมานั้นฉันอัดภายในวันเดียวนะ โอเค เจอแพทเป็นคนแรกขอยัดเรียกแผลก่อนเลยนะ เหมือนจะเกิดอยู่ตรงนี้ด้วยและราชาเธออยู่นู่นแหมมีบงจะตามมาบงฉันไหม จะ cancel กระจกฉันเหรอ ฉันก็ไม่ให้บงแน่นอน แต่อะไรเปิดกล่องไม่ดูตาม้าตาเรือเลยแหมโอ้โห hunter อยู่ใกล้ขนาดนี้ ยังจะมีอารมณ์สุนทรีมาเปิดกล่องอีก แม่ไม่รู้เรื่องจริงๆเลยนะหนอตั้นเนี่ยไป ตามเอามันต่อนะเธอเลิกขนาดนี้แล้ว ดิฉันบอกได้เลยว่าดิฉันไม่ปล่อยให้รอดแน่นอน เราวิ่งกลับมามาเอาอะไรมาเต้นโอ้โหแหมมีนกมากันละเต้นเลยเหรอมึงคิดว่ามันเหรอมันก็ตายคาไม้ไปเลยค่ะมันเหรอแหม มีนกตัวเดียวทำอย่างกับมีเกาะเป็น10 ล้านปี เหมือนกลัวครับแล้วนี่อะไรมาทำไมอ้าวบงไปแล้วนะโอเคโอ้ยค้างโอ้ ค้างนานมาก แล้วคือ skin นี้ไม่ว่าจะมือถือเครื่องเก่าเครื่องใหม่ก็คือ ค้าง skin โอโม่นี่ตลอดงงมาก รายละเอียดจะเวอร์เยอะเวอร์ไปไหน มานี่เลยอีพี่สอนหมั่นไส้เต้นเหรอเมื่อกี้เต้นเหรอรู้ไหมคะว่าภัยความมั่นมันคืออะไร นั่งไปเลยนะคะนั่งตรงนี้นะ โอ้โหแล้วคืออีนั่นก็วิ่งตามติดมาก วิ่งขนาดนี้แป๊บเดียวมันก็จะบงกูได้แล้วมั้ง มาจ้าโอ้โหไม่โดนอ้าวโอ้ย ไปโดนจะบงอีกแหม ว้ายโอ้โหง้างตีกูก็ไม่โดน โอ้ หมดยังบงเนี่ยเหลืออยู่บงนึงอะยังไงจะใช้หมดเลยไหม กลับมาลื่นแล้วโอเค หลุดจากร่างโอโมกูกลับมาลื่นแล้วโอ้ย อีนี่บงหมดจริงๆนะ เลยเฟสไปเนี่ยเหมือนจะไม่เลย เสียดายจังเลยทำไมไม่เลยนะเสียเธอจะวิ่งมาเสือกทำไมกัน นะวิ่งไปนู่นละ นะเตะกระจกดักสักนิดสักหน่อยว้ายไม่โดนวิ่งไปนู่นแล้ว อะไรกันเนี่ยข้าทาสบริวารของราชาฉันนอนเดี้ยงอยู่ตรงพื้นกันหมดแล้ว ไปนู่นแล้วนอตัน หมีวิ่งไวจริงๆเลยจะรีบไปไหน แล้วดู จะมาอยู่ตรงนี้ยังไงครับ ยังไงครับวางแม่เหล็กโอ้โหแล้วดันด้วย แม่งเอ้ยไม่เป็นไรบีบิงยัดแม่งเลย ยังไงครับจะตีเสียเท่าไหร่ไม่โดน โอ้โห ดีทะลุได้ด้วยเหรอโอ้โหกูเล่นมาตั้งนานกูไม่รู้หรือกูจำไม่ได้ก็ไม่รู้เนี่ย เอายังไงเนี่ยอีเสียนี่มึงยังไงเนี่ย เดี๋ยวแพทแม่งไอ้นี่บงขัดกระจกกูฟาดมันทิ้งไปก่อนเลยไม่ให้บงขัด แล้วนั่นน่ะไปไหน โอ้โหไม่โดนไม่เป็นไรยัดตรงนี้ยังไงก็โดนแหม หนีไม่รอดหรอกนะจ๊ะมานั่งตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนู้นมีแพทอยู่เดี๋ยวมันลุกขึ้นมาแล้วบงเดี๋ยวเสียเวลาอีกมานั่งตรงนี้แทนแล้วกันนะจ๊ะ นายอ้าวแพทลุกขึ้นมาแล้วแพทลุกขึ้นมาอย่างนี้เดี๋ยวยังก็ต้องมา อยู่นั่นแสดงว่าฮิวกันอยู่เมื่อกี้ เดินใกล้ไม่ได้เลยจริงๆอีแพทคนนี้ บงตลอดบงขัดทุกอย่างแล้วนี่อะไรวิ่งมาทำอะไรตรงนี้เฮ้อ มาทำอะไรมาทำอะไร กูวิ่งมาขนาดนี้ กูเดินมาไกลขนาดนี้ต้องก็ไปช่วยแล้วล่ะนั่นไงเรียบร้อยช่วยไปแล้วใครส่งตังมาขอบคุณมากเลยตั้ง 2,000 เนี่ย แล้ววาร์ป ไม่ใช่วาร์ปฝั่งเขาแน่นอนวาร์ปฝั่งกูนั่นอีห่า ยังไง เธอจะอยู่ยังไงจะขึ้นบนจะลงล่างจะอยู่ยังไง นั่นกูว่าแล้วอีดี ขี้เสือกโอ้ยไม่โดน โอ้โหมีบ้งอีกยังจะเหลือบ้งเก็บไว้อีก โอ้ช่างมันละกันเอานู่นก็ได้กินดอบลินไปแล้ว ยังไงครับ ยืนกินดอบลินแล้วก็ยืนนิ่งนิ่งทำไมอ้าวอีห่าโดนเสีย โอ้โห hitbox ไกลเป็นล้านเอเคอร์โดนเสีย อย่าเดินแทรกกันสิลูกนิสัยไม่ดีเดินแทรกกันทำไม อ้าวโอ้ย แค่นี้ก็ดันชีวิตทำไมมันไม่พังไม้ฉันหนา อ่ะแล้วจะไปเล่นตรงนู้น ตรงนู้นนี่เหมือนจะตายไปรอบนึงไม่ใช่เหรอลูกฮะ ไม่หลับไม่หลับไม่จำเลยอ้าวยังไง อ้าวรักแคนเซิลอย่างนี้สวยแต่อีแพทนี่เอาอะไรเนี่ย มีบงไหมไม่มีช่างมันกูเสกไปแล้วเหมือนสนใจไม่สนใจหรอกจ้ะ อีแพทนี่ใช้เหมือนจะใช้ปืนไปแล้วเนาะ โอ้โหบงมึงนี่ไม่เคยมีเก็บไว้เลย เอานี่ไม่ไอ้นี่โอ้โห มีครบทุกอย่างที่นี้นกก็มีบงก็มี แต่อีฉันไม่สนเสียไปไหนแล้วก็ไม่รู้จับนั่งก่อนแล้วกันเฟสสุดท้ายแล้ว ยังไงก็บินกลับขึ้นหาไปแล้วกันนะจ๊ะเฟสสุดท้ายแล้ว โอ้โหแล้วราชากูนั่งไปแล้วเฟสหนึ่งไม่เป็นไรแค่เฟสเดียวยังไงอีนี่ก็บินก่อนอยู่แล้วละจ้า โอเคเกมเริ่มที่ร้อยกับแบบโรงงานผลิตอาวุธกับน้ำหอม SS ความฝันของมูเนโมสเน่นั่นเอง บอกเลยว่า skin นี้นั้นครั้งที่แล้วอยากจะบอกได้ว่า skin นี้นั้นน่าจะเล่นไปเกิน2รอบแล้วถ้าจะไม่ผิดนะ มีนางเก๋คนเดียวที่ยังไม่ได้เล่นอุ้ยหัวใจขึ้น หัวใจขึ้นแบบนี้ว้ายมาแล้ว โอ้โห แล้วคืออยากจะบอกว่าที่คอกันอยู่นะคือระยะง้างตีของพี่ปลาหมึกนี่ ง้างตี8 เมตร <laughs> ง้างตีไกลมากงงเวอร์ เป็นตัวที่บล็อกยาวมากเลยนะถ้าจะนับในเกมเนี่ยนางที่บล็อกยาวเวอร์เลย อุ้ยมาแล้ว มาอย่างนี้ก็เข้าโรงงานสิจับ อยู่ทำไมล่ะจับไม่อยู่หรอกจับ นางจะเป็นยังไงนางจะเดินดักไหมจะอยู่ยังไงอ้าวเดินดักโอเค เดินดักก็ไม่ได้แคร์ มี warp ด้วยวายอะไรเนี่ยโอ้โหหนวดโผล่2หนวด ช่วยถอนหนวดมาทำทาโกยากิให้ด้วยนะคะ ซอยจูหนวดหมึก ยังไง เหมือนจะเดินเดินยังไงจะดักไม่ดัก เดินมาทางนี้มางี้ใครสนเดินค่ะเดินผ่าน warp อยู่ดีนั่นแหละจ้ะ ฉันไม่สนหรอกนะจ๊ะอ้าวแล้วยังไงอ้าวไม่เข้า warp ด้วยเว้ย อ้าวนางตี warp ทิ้งไปแล้วไม่เป็นไร แหม เดินตามอย่างนี้มันน่ากลัวซะเหลือเกิน โอ้โห warp ตรงนี้สั้นมาก ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เข้าได้ เขาออกตามไหมนะเขาออกตามไหมออกตามไม่เป็นไรหักศอกอย่างนี้ไม่ให้ตีโดนหรอกนะจ๊ะหนวดหมึกน่ะ นี่ขออนุญาตกดน้ำหอมดักไว้ก่อนกันเฮอเลอร์ว้ายตีก็ไม่โดน ยังไงวะนะไปไหนแล้วนะ ยังตามดิฉันอยู่ไหม อ้าวแล้วฝั่งนู้นล้มแล้วโอ้ล้มไวมากแมรี่ได้ทำได้ดีมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้โห แหลกแหลกแล้วเกินแถวนี้โอ้ย เอาโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ยชีวิตแหลกรวมอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเยอะแยะอะไรขนาดนี้ไม่หมด โอ้โหเมื่อกี้เฟรมตกเลย ช่วยถอนหนวดหมึกทีค่ะเป็นฉันไม่รู้จะวิ่งไปไหนแล้วคะเนี่ยถอนหนวดหมึกที ได้โปรดเถอะ ถอนหนวดเอาไปทำทาโกยากิซอยจูเนื้อหมึกวายอย่างนี้มีหนวดเหรอ โอ้โหมีทุกที่อ้าวอีห่าล้มไปแล้วไม่นะ ไม่นะเก๋ แมลงสาบของฉันตุบไปหมดแล้ว2ตัว ยังไงนี่ เอายังไงดีแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีน้ำหอมอยู่ยังมีอยู่3ขวดเล่นได้อีกนานอยู่นะ แต่ตอนนี้รู้สึกแหลกๆมากเลยเล่นแมรี่เล่นตามเมื่อกี้โอ้ยตีไม่โดนไม่เป็นไร นั่นอะไรว้ายดักหน้าอย่างนี้กดทันได้ไงไม่รู้แต่กดทันช่างมันก่อนแล้วกันนะ เก๋รีบๆมาเถอะอีฉันจะขิดแล้วค่ะราชาจะสู่ตูบแล้ว และเนี่ยอะไรดักอะไรดักอะไรก่อนดักอะไรกดน้ำหอมไปเลยง่ายดีโอ้โหหนวดหมึกเพียบเลย My God อ้าวขอบคุณจ้าเก๋มีน้ำหอมให้เหรอถอนหนวดหมึกทีนะ โอ้มี warp แต่ฉันจะไม่เข้าแล้วกันเนาะ ดูก่อนจะเอาไงจะเข้า warp ไหมไม่เข้า warp ไม่เป็นไรฉันสวนเอง ตู้คอนเทนเนอร์นี่น่าจะหลบได้อยู่ว้ายหนวดหมึก อย่าฟาดนะคะ การทำร้ายกันเป็นสิ่งไม่ดีอย่าทำอย่างนี้เลยไม่นะเก๋ฉัน ล้มไปรอบเท่าไหร่แล้วนะ ตอนนี้รอแค่ให้แมรี่จับนั่งให้ได้แค่นั้นก็พอแล้ว อย่าทำอะไรหนูเลยนะคุณปลาหมึกโอ้เจ็บจังเลย อุ้ยแต่ตรงนี้มี warp อยู่เข้า warp แทนละกันนะจ๊ะโอ้โหหนวดหมึกมึงมีทุกที่เลย หนวดหมึกเลยย่าแพรกเนี่ยอีห่าเยอะชิบหาย โอ้ยฝั่งนู้นเฟส2แล้วโอเคอยู่ว้ายอย่าตีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตซื้อดอบลินมากินก่อนนะคะขออนุญาตกงเหล้าก่อนนะคะ ก่อนกงเหล้าจองนาฬิกาด้วยแล้วก็ขออนุญาตกงเหล้าเลยนะคะโกกโกกเรียบร้อยอ้าว แม่งเทเลหนีกูเฉย อะไรกันครับเนี่ยทำไมเป็นคนจังสีล่ะ นั่นหนูก็คิวกันไปนะลูกนะ ดิฉันก็ขออนุญาตวิ่งเล่นแล้วกันนะ ในฝั่งนู้นก็จะตุบแล้ว ก็ขอให้ชุดของฉันมันรีออกมาให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ขออนุญาตนั่งเก้าอี้โอ้ยค้างโอ้มาแล้วโอ้โหเก้าอี้สวยๆบอกเลยว่าเสียวมาก เอาใหม่ทีขอไม่อีกทีนั่งเก้าอี้แบบเสียวๆวายแมรี่มา โอเคเกมเริ่มเป็นที่เรียบร้อยกับ map โรงงานผลิตอาวุธนั่นเองบอกเลยว่าตานี้นั้นมาแบบแก๊งแมลงสาบ skin ทองและ SS นะ และ Hunter นี่ไม่ใช่แมรี่ SS แล้วนะคือคนในตี้เขาอยากจะเล่นตัวอื่นกันบ้างนะ ก็ไม่เป็นไรแต่ผู้ติดตามเราก็เป็นเก๋กัน3ตัวเลยก็คือเก๋ป่าพงไพกับเก๋หลุมดำ <laughs> เนาะไม่เป็นไรอุ้ยฝั่งตรงข้าม Hunter เป็นแจ็คด้วยแล้วฉันเอาเก๋มาจูกได้กี่โมง ถามจริงๆนะว่ายมาแล้ว แล้วมาไวมากอีดอกแต่แจ็ค skin นี้ว้าย โดนไม่ไหวแล้ว อะไรกันครับเนี่ยโผล่มาก็โดนแผลเลยเวอร์มาก ดิฉันไม่ไหวค่ะ ดิฉันเสียวเกิน รู้สึกไม่ไหวเลย งงมากไปให้เขาตีเฉยเลยคืออะไรก็ไม่รู้ โอ้โหแล้วก็คือวิ่งฉีกขนาดนี้ฉีกขนาดนี้ขอ warp เข้า warp ไปก่อนแล้วกันนะคะ อย่าปาบอกอ้ายไม่โดนไม่โดน โอ้ย โดนเมื่อกี้นี่ก็คือ hunter ด่าหัวตายหาแน่ โอ้ยขออนุญาต ดิฉันอยู่อย่างนี้ไม่ได้ค่ะช่วยด้วยบล็อกหลังนี่โอ้ ชีวิต บทชีวิตแม่มันโอ้โหกูวิ่งได้ไรจุดหมายมากแล้วอะไรทำกูทำอะไรของกูเนี่ย ไม่โดนกูได้ไงวะนะ ฮัลโหลไม่โดนกูได้โอ้ ไม่โดนก็เหี้ยแล้ว ชีวิต โอ้โห จุกกี่โมง นี่กูจุกแล้วเหรอ ใช้ชีวิตแบบแมลงสาบ ว้าย โอ้ my god อย่าพึ่งนะคะ มีโอ้ ชีวิต อะไรก็ไม่รู้นี่ฉันจุกแมลงเป็นแมลงสาบแล้วจุกได้ไม่นี่เลย จุกได้ไม่นานเลยเวอร์มากไม่รู้ฮันเขาเก่งหรือกูกากเอง แล้วนั่นเก๋เก๋สองตัวทำอะไรเก๋ ไม่นะเก๋ นั่นเก๋อะไรนะเก๋เขียวหรือเก๋ม่วง จะดูไม่ออกนะมันเขียวไปหมดเลยน่ะ เอาแล้วเอาแล้วมาแล้ว อ้าวไม่นะ ชิบหายตายห่าเก๋กูตุกกันหมดแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย เอาลุกขึ้นมาว้ายตัวทอง ไม่เสียวแล้วจะเลยเฟสแล้วไม่เสียวเลย สถานการณ์ตอนนี้ไม่เสียวอย่างรุนแรง hunter น่าจะกุมเอาตีนไก่หน้าผากอยู่ งงมากอะไรก็ไม่รู้ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยดิฉันด้วย ฉันจะตายแล้วเลย phase แล้วอะไรครับเนี่ย งงมากเปิดมากูก็เลย phase เลย อ้าวจ่ายปืนอีกหนึ่งรอบช่วยกันขออนุญาตแดกนอบลินแล้ววิ่งนะคะ อุ้ยตรงนี้มี warp แล้วก็มี warp โอ้ my god มี warp สองต่อแบบนี้ชื่นใจจังเลย ฝั่งตรงข้ามเลย phase ด้วยเถอะนะคะ เดี๋ยวว้ายเอาตัว warp ใครดูดวะเนี่ย บล็อกหลังดิฉันทีค่ะ ดิฉันไม่อยากโดนหมอกโอ้นั่นแหละดีมากสวย คุยตามฉันได้ดีมากฝั่งตรงข้ามก็เลย phase เหมือนกันอีห่าชีวิตนี้ตอนนี้ hunter แบก hunter ช่วยแบกฉันต่อไปนะคะอ้าวชิบหายตรงนี้เปิด warp ไม่ได้เหรอมันเปิดไม่ได้อะ What ทำไมมันเปิดไม่ได้อ๋อมีห้องวี มีไอ้นี่มีตรงไอ้นี่ห้องวีนี่หว่า ลืมไปเลยมันเปิดไม่ได้ ฝั่งนู้นล้มแล้วดีดีดีโอ้โหกูยังใช้ความสามารถไม่เป็นไรเปิดตรงนี้เอาก็ได้แต่เปิดตรงนี้ได้นะงงมากเลยคืออะไร ฝั่งนู้นมันจะตายแล้วเพราะฉะนั้นตายเถอะ ตายเถอะนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหของเพียบเลยกินดับลินก่อนไม่เป็นไรกินดับลินก่อนแล้วก็ อ๋อเขาจะไปอุ้มเหรอ เขาจะไปอุ้มเหรอเขาจะไปทำอะไรไม่เป็นไรโอ้ค้างอีกแล้ว อัญเชิญเก้าอี้ออกมาว้ายไม่ได้อัญเชิญขออนุญาตอัญเชิญเก้าอี้ออกมานะคะ เออเก้าอี้ผมยังไม่โผล่เลย